สวัสดีครับทุกคนสำหรับตอนนี้ผมกับศรีภรรยากำลังจะเดินทางกลับนะครับก็ทักทายทุกคนนิดนึงนะครับ สวัสดีครับหลังจากทักทายเสร็จเราก็เดินทางมาถึงลำตะคลองนะครับ เป็นร้านส้มตำไก่ย่างแซ่บๆเจ้านี้แนะนำเลยครับ อร่อยจริงบอกเลย มาดูกันครับมีอย่างกินแน่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็มีไก่ย่างนะครับ นี่ปลาเผา ปลาช่อนเผานะครับ ซึ่งพวกเราสั่งตัวใหญ่ๆมาเลยนะครับ แล้วก็ส้มตำตำโคราชเด้อพี่น้องเด้อแซ่บขนาดครับร้านเนี่ยเป็นเมี่ยงปลาเขาปลาช่อนนะครับ น้ำจิ้มมีสองแบบน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะมาได้เวลาแซ่บๆกันแล้วก็สิพาทุกคนมากินกันเลยครับเอ้ยอดใจบ่ไหวแล้วผักจัดเต็มมาครบ Hello say hi จังหน่อยสุดที่รักโอเคครับ ตอนนี้เราจะเริ่มกินกันแล้วนะครับ พร้อมกินกันแล้วสิเฮ็ดจังไดล่ะครับก็ทำการตักกินกันเลยครับพี่น้องนี่เอามาโชว์นิดนึงนะครับสำหรับส้มตำโคราชของเฮานะครับแซ่บอีหลีร้านนี้รสชาติกลมกล่อมเผ็ดได้ใจครับ เพราะว่าพวกเราสั่งว่าเผ็ดมากเผ็ดคักๆเดี๋ยวกินไปก่อนเด้อจัดเต็มไปเรื่อยๆก่อนครับผม ในระหว่างที่ผมกินเร็วๆนี่ครับก็ให้พี่น้องหากับข้าวกับปลามากินกันนะครับ ตอนนี้กำลังสิแกะปลาคอนะครับปลาช่อนเผา เนื้อสดมากครับลอกหนังนี่ออกเลย แล้วก็เนื้อหวานฉ่ำดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับการกินแกล้มส้มตำกับแจ่วที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ผมบอกเลย อย่างที่บอกครับแซ่บอีหลีนี่เห็นว่าเนื้อปลากินกับตำบักหุ่งมันเข้ากันสุดๆเลยครับ นี่มาครับ นี่ตอนใหญ่ๆเสิร์ฟให้ที่รักกินเลย เอาบ่แม่นผมกินเองครับผม <laughs> จำจังหวะนี้จำผิดครับ มาคำใหญ่ๆโอะๆใส่ปากดังบ๊อบเต็มปากเต็มคำแซ่บหลายสำหรับเมนูเขาสั่งมานี่สามแบบนี่ครับผมก็สิพากันกินไปสองคนกับศรีภรรยานะครับผมมีการตักให้ศรีภรรยากินแน่ผมกินแน่นะครับเด้อเพื่อการเสิร์ฟเสพความสุขไปด้วยกันนะครับสำหรับผู้ชมเขามากก็อย่างที่บอกครับผมมานั่งกินข้าวนำกันวันนี้ผมก็จะนั่งกินไปเรื่อยๆนะครับใกล้สิอิ่มแล้วล่ะว่า จากที่กินบ่ทันได้ทันโดนก็เหมือนที่ว่าสิอิ่มบ่แม่นครับบ่มีทีท่าสิอิ่มเลยสาวใส่สาวใส่ครับผม เนี่ยยิ่งตำโคราชรสชาติเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆนี่มันจัดจ้านคักๆนี่มันกินไปกินดีนะครับเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะตักกินตักกินครับผม นี่ปลาช่อนสดๆตักให้ศรีภรรยาอีกแล้วครับนะเพิ่นอยากกินปลาคอผมก็จัดให้เลยนะครับเด้อนะนี่ส่วนผมสิกินหนังนะครับหนังเข้มๆนี่แหละตักหนังเข้มๆกินกันนะไปครับกินไปเรื่อยครับผมก้างก็หลายๆเลยครับเห็นว่ากันเลยหางมันครับผมแต่ว่าส่วนตัวนี่หางบ่หลายมาเลยนะครับจัดคอมโบให้พี่น้องเบิ่งเน้นๆจักหน้อยครับนี่กับน้ำจิ้มแจ่วเขาแซ่บจนชิมกันแล้วครับจิ้มแจ่วเขานัวแซ่บอีหลีครับมาขอกินข้าวโอ้มอบให้ทุกคนแล้วกันนะครับ งับหมาแซ่บครับผมนี่เหลือจะไล่ถ้วยทีนี้ <laughs> พอกินอิ่มแล้วจะเดินทางต่อครับผมนี่ไปที่จุดของฝากวังน้ำเขียวไทยสามัคคีนะครับซึ่งมีของฝากหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้มากไม้ องุ่นก็มีผมซื้อไปครับมันหนึบนะครับรวมไปถึงไวน์นะครับ มุ่งตรงมาเลยคือมาซื้อไวน์ครับสุดที่รักศรีภรรยาอยากได้ไวน์กลับไปฝากเจ้าของนั่นแหละ เพราะว่าซื้อไปแล้วไปนั่งกินเองกันอยู่บ้านแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับในขออนุญาตรีวิวร้านแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อผู้ใดสนใจนะครับเนาะไปขออนุญาตเดินทางกลับแล้วครับเก็บขวดของฝากของเราครับเป็นน้ำผลไม้แล้วก็ไวน์นะครับผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านขอบคุณที่รับชมครับผม